ครับผม ที ซี Channel นะครับวันนี้เรามาเยี่ยม แอดชิดปากแปรนะครับ
เราจะมาส่ง
ฮะ
ตอนไหนอะ
รถระบายรถ
ใครไปส่ง
นี่ไงสองหูหายแล้วก็ปู
สองหูนี่มาหับโดยเฉพาะ
เขาเอาเขามาหับเอาไปปล่อยครับรถคันนี้ผู้นึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะบ่ต้องไปปล่อยประเทศอันนั้นดอก
เขาจะไปปล่อยวัดบ่
ย่านอยู่ย่านมันไม่ไหล
เอา
ต้องพาเจ้าเจ้าครองนครหนองแสงเด้
เออ
บ่อย่า
กับพระนครก่อน
บ่อย่าเอาไปปล่อยพระนครนางสนมบ่อยู่ไปปล่อยหม่องใหม่หม่องใดมีนางสนมปล่อยลงเลย
นั่งสนมดี
เอานี่ไงก็คุณพงพรบอกว่าจะ
อ๋อจากพิธีมาโอเคโอเคโอเค
สนมพิตตี้มาต้องมาทีละสามนะพี่
น่าสงสารมาก บวมเป่งเลยค่ะทุกคนโอ้ย
บวมบวม
ขาบวมเลยขาบวมเลย
มันปวดไหมอ่ะพ่อ
ตอนถ้าย่างอ่ะปวดครับแต่ตอนนี้ถ้าถ้า
เอ้าบัตท่าขึ้นรถนี่บ่สิบ่ได้ให้คนเอาเสลียงมาหา
ไม่พ่อขี้ข้อได้นะลูก
พอดีแล้วพอดีแล้วพอไปโรงพยาบาลตะลูกนี่สิได้บังสกุล
ฮะครับ
เจ้าก็อุ้มพ่อเจ้าขี่คอ
ยังโอ้ยบักโนดำ
อุ้มพ่อข่อยได้บ่น้อ
เอาอีกคลิปแล้วบอกเฮา
เอาอีกเนี่ยเด็กถ้าเท่าถ้าเท่าอย่างครับมันมาเที่ยวละทายข่อยอยู่นี่ล่ะ
คลิปนี้คลิปที่สามคลิปนี้ไปอะไรมันมา
บ่ทันได้ไป
สามคลิปแล้ว
ไปยังบอกว่าบอกไป
สามคลิปแล้วยังท่านได้ไปอยู่
กินข้าวกินน้ำมันเรียบร้อยกูละ
ไปเถอะไปเถอะ
กินข้าวกินน้ำเมียน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสิบ่ได้คลิป
แม่นบอกว่า
ไปอยู่ได้อยู่ได้กี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดีไปมา
โอ้ขี่ช้างสองตัวไป
ขี่สร้างสองตัว
แล้วข่อยจะย้ายน้องขี่สั่งมาครับ สงสัยบ่หอดแค่มื้อนี้
เป็นห่วงคิดเด้
กำลังกินมะม่วงแสบๆอยู่ได้ยินเสียงมันไป
เฮ้ยไวไฟพี่เหน่งอะไร
ดูแลสุขภาพ
จะไปปล่อยวัดไหนครับเนี่ย
เอาไปส่งที่บ้านก่อนเอาไปส่งที่บ้านก่อนเดี๋ยวคนที่บ้านจะจัดการยังไงก็ว่ากันอีกที
ชาแนลนะฮะ
จำไม่ได้พี่
อย่าว่าได้ถิ่มไปขางทาง
ใช่นอนอยู่วัดแล้วเมื่อเช้าขี่ขี้ตา
อันไหนเนี่ยว่าสิย่างเมื่อส่ง
ไปหอดเขา
ย่างสอด
ไปหอดเขาก็สิเข้าใจผิดว่าเอาไปไว้ศูนย์สนาม
โรงพยาบาลสนาม
ตอนนี้มันยังไม่ได้ไปเปิดใช้บริการเลยไม่ได้จ่ายรายเดือนมาสองเดือนแล้ว
นี่อย่างนี้
ไวไฟร้านกาแฟกกอกว่าสิเข้มต่อกระเจ้าสิไปจ่ายเงินนะท่านแต่จ่าย
ก็เลยทีนี้พอดีบ่ได้จะบ่ได้เอาต่อจ้อย
เออสิเอาคือเก่าหั่นล่ะเดี๋ยวสิไปจ่ายอยู่ไวไฟร้านกาแฟเพราะว่าของผม
บ่เป็นหยังพอบ่อยู่เดี๋ยวหนูสิมานั่งใส่ Wi-Fi ให้เอง
โอ้ยบ่ทันได้จ่ายเลยตอนนี้นะ
ไปไป
พอดีเลย
ปล่อยให้มันปิดไปก่อนปล่อยให้มัน
วางแผนอยู่ว่าเพิ่น
จ่ายเลยพ่อ
ให้คนนี้จ่ายก่อน
บ่ให้พ่อจ่ายลูกสิมานั่งเฝ้าให้
จ่ายให้พ่อ
ข่อยนี่เสียสละซ้ำใดเจ้าหูอยู่บ่
เออเอา
ข่อยเสียสละเนี่ยเพราะว่าพ่อบ่อยู่จังไดพ่อก็บ่ได้ใส่เพราะว่าพ่อจ่ายเลยเดี๋ยวลูกสิเสียสละเจ้าของ
สามเดือนต่อจากนี้ก็จะเสียสละตัวเจ้าของ
มาใส่ให้เอง
เดี๋ยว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 ไม่ได้ไปถึงสามเดือน
เอา
บอกกันวันเสาร์นี่ก็อย่าลืมเด้อ
แค่ขาหายบวมแล้วก็มันงางได้ปกติที่บอกว่าสามเดือนคือกระดูกมันจะ
ระยะเวลาที่จะทำการรักษาโดยรวม
คือจะรักษาจริงๆก็ประมาณครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่ง
เออหลังจากนั้นก็จะมายางขาเป๋อยู่แถวนี้แหละ
บ่เป๋ลากันถ้ามันสิได้ปกติแต่มันลงน้ำหนักเล่นกีฬาหรือวิ่งบ่ได้มันก็จะเดินได้ปกติก็ประมาณสักครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่ง
อันนี้ก็ไม่ได้เล่นกีฬา
แต่ก็จะมีพิตตี้มา
พิตตี้มาดูแล
ทุกวัน
ทุกวัน
พ่อ พ่อขาขาพ่อเป็นแบบนี้พ่อมีเมียไม่ได้
ดูแลอยู่บ้านบุแล้วเนาะ
พ่อใหญ่เช็ดขาพ่อเป็นแบบนี้พ่อไม่สามารถมีเมียได้เด้
โอ้ยป๋องครกใช้การได้อยู่
ป๋องโคกใส่กันได้อยู่ได้ลูกเลย
ห่วงอย่างเดียวขาเนี่ยอาการเริ่มดีขึ้นจะไปเคาะขานี่ตัวเองได้ป่ะเนี่ย
ให้เจ็บมากกว่าเดิม
ให้เจ็บ
เวลาเวลาจะได้ยืดออกไป
ยืดระยะเวลาเป็นการยืดระยะเวลา
เฮ้ยแต่แต่การเคาะขามันช้าไปนะต้นอ้อว่าฮัดคอเลย
มีแต่
พวกแกว่าด้วยนี่ว่าปั่นไฟเป็นคนพิการ
เออมีแต่คนรัก
พอพอเดี๋ยวพอพอไปกอก
เป็นห่วง
พอไปกอกอันอันนั้นคนพิการไปนะ
ว่าอยู่เดี๋ยวอัน
ของเงินคนพิการ
สักสามเดือนเนาะ
แมน
เออ
พอไปยื่นเรื่องเฮ็ดคนพิการไปเลย พอสิได้เงินคนพิการบัดนี้
สักสามเดือนเนาะลุงเนาะ
บ่สาม
เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย
พอไปเฮ็ดแล้วก็ได้ตลอดชีวิตเลย
กระสันกะกลับไปเนี่ยให้เขา
เดี๋ยวไปขอโควต้า
ทางนี้ออกเลย
ขอโควต้าลอตเตอรี่เขาจะเอาอะไรพร้อมเนาะ
ตัดออกไปสองก้อนเนาะ
เออตัดออกเลย
ตัดขา
พี่นายบอกให้ตัดขาออก
หกร้อย
เบิ้งแต่ละคนเลยการอาชีพ
ดีทั้งนั้นเลย
เซ็ตซับ
พอสิได้เงินเดือนคนพิการได้ไหม
เออเซ็ตซับครับ
บ่ต้องรักษาแล้วตัดขา
มันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนมากครับผมนะครับเงินเดือนคนพิการนะ
อืมให้คำแนะนำได้ดีมากเลย
เดือนละห้าร้อยพอได้
โอ้ยไปว่าเป็นอย่างนั้นหรอกไปว่าไปแล้วไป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 สิเลี้ยแล้วล่ะ
สิลูกแลนแล้วเดี๋ยวมัน
เออสิลูกเลี้ยแล้วล่ะ
หายไปนะคะ
ไม่ชีเขาทำงานนะไม่ใช่เท้าทำงานใช้ปากทำงาน
เออไปใส่ปากเห็นงาน
พี่เมย์พูด
อาชีพควายมันอาชีพใส่ปากเห็นงาน
แสดงว่าขานี่บ่ต้องมีก็ได้
พี่สาว
พี่นายว่าให้เขาเอาตัดออกโลดมาสั่น
อะไรแต่ขาพิการมันว่าก็มีอุปสรรคในการทำงานนะ
มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าพี่ชิดเนี่ยไม่ต้องเอาไปเอาแต่ขาไป
อ๋อ
เอาไปเข้าเฝือก
ตกลงรู้หรือยังว่า
ให้พ่อให้แม่ดูที่นู่น
ยัง
ชิดเนี่ยอยู่นี่
ขาฝากไป
ราคาฝากไป
แม่
เอาไปหามีดมาแต่ละ
คนแต่ละคน
ฝากหุ่นยนต์เนาะ
แล้วเมื่อคืนอาการเป็นไงบ้าง
เมื่อคืนดีขึ้นนะครับผมไม่เวลานอนไม่ปวด มันปวดเฉพาะคืนแรก เพราะว่าคืนแรกมันมียาแค่เม็ดเดียวให้กินยายาแก้ปวดเม็ดเดียว
อ๋อแล้วตกลงไปตกหลุมปูใช่ไหม
ไม่รู้หลุมอะไรไม่ได้ดู แต่ว่าที่จริงอะคือมันแบบเหมือนเหยียบก้อนหินแล้วมันก็ขาพลิกไป
คือคือมันเป็นแผนพี่เมย์
เออ
เออแต่
พอดี
ขาก็บวมจริงๆ
สีเขียวเนี่ยต้องอยู่ฝั่งนู้น
มันไม่ใช่แผนมันเจ็บจริงครับ
อ๋อไม่ใช่แผนนะ
คุณพูดแล้วไงแข่งกับแข่ง แข่งกับแพ้นะเพิ่นก็เลยหาข้ออ้างไงโอ้ยเจ็บดีกว่าจังบ่ได้แข่งไม่ยายนะเพิ่นว่า
มาซ้ำเติมกับบลูนะ
มาส่งมาส่งพอขึ้นรถ
โอเคครับ
เหมือนขึ้นอืดอ่ะ
นั่นไง
อื่นอื่นว่าซั่น
ใช้คำว่าบวมดีกว่าพี่ จะได้รู้สึกดีหน่อย
บ่บ่พี่เมย์ไม่ใช่หนอนเจาะแล้วบ่นั่น
สวัสดีครับ
ขึ้นอื่นนี่มันใส่กับหยังเออ
มันใช่กับ
คุณมาลี
คนไปแล้วนะ
ขึ้นอื่นว่าซั่น
แต่ละคนนี่ดี
จะหมดจะหมด
เออมันบวม
เอ อมันก็ขึ้นเขียว
ตัดออกรถขบาดเพราะกระเทินน่ะ
ไหนเอาอีกข้างหนึ่งมาดูดิ
นี่ไงครับข้างนี้
โอ้มันซ้ำกันมันบวม
จะต้องเอาใบใบนั้นนะใบที่อันนั้นมาลนไฟแล้วมาคะ
อ๋อใบบานไฟ
ใน ใบหว่านใบหว่าน
บานส้น
อืม
พ่อพ่อจะไปให้อันจะไปให้ผู้เฒ่าอันเพิ่นเป่าให้น้ำเด้อก็ให้มันจอด
ใบหนาดนะ
อืม
ผู้เฒ่าบ้าน
หว่านชนนะทางไฟเลยก็มา
เป่าอยู่บ่แถวบ้านเป่าจริงๆนะ
ใส่ขา
จากโอ้ผู้เป่ามันตายไปเมื่อว่าไง
มี
มันสิได้
โอ้ยต้องถามปู่นะ
บ่
พ่อพ่อพ่อต้องน้ำหาเออพ่อต้อง
น้ำให้มันเป่าตัว
พ่อต้องไปให้เพิ่นเป่าเด้
เรื่องเป่าเนี่ยต้องถามปู่ครับ เพราะว่าเวลาเจอด่านเนี่ยปู่เป่าทุกด่านเลย
เป่าอันนั้นมันคนละด่านเลย
คนละเป่า
คือถ้าเป่าถ้าเกิดว่าเป่า ถ้าเกิดว่าเป่าเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
ไปด่านไหนนี่ก็คือเยี่ยวบ่อย
ตอนนี้เยี่ยวใกล้หมดตัวแล้วปู่
เยี่ยวไปหมดตัวแล้ว
ตอนนี้ที่เห็นน้ำหลังรถเยอะๆไม่ใช่อะไรนะ เตรียมมาให้ปู่
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่า
กินไว้กินเพราะจะ
กินน้ำจะได้เยี่ยว
ด่านเยอะด่านเยอะ
ขับรถไปนี่ไม่ต้องรอให้โบกเลี้ยวเลยตีไฟเลี้ยวรอเลย
เลี้ยวรอเลย
ชิดซ้ายรอเลย
ยืด
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตาม
ใช่ครับ
ไม่ต้องเสียเวลาทั้งทั้งเจ้าหน้าที่โบก
ก็ เป็นมิตรกับเจ้าหน้าที่นะครับคอยในด่านตรวจนะครับปู่เอาไปใส่ละ
เราพืชกันจะไปใส่ระเบิด
เอาแล้วคือบ่มากินข้าว
เดี๋ยวเราก็
อย่าลืมเด้อที่เว้ากันไว้นะสิมางัดหอมเจ้า
เอาให้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ